วันนี้เรามา รีวิวนะครับ Saucony Endorphin Pro สาม นะครับ ซึ่งโดยปกติผมเป็น แฟนพันธุ์แท้ของ เจ้า Endorphin Pro มาตั้งแต่ Pro หนึ่ง นะครับ Pro สอง ส่วน Pro สามเนี่ยเขาออกมาเกือบปีแล้ว ผมเพิ่งมีโอกาสได้มาทำรีวิว ได้มีโอกาสซื้อนอกจากราคามันค่อนข้างสูง นะครับ ตัวนี้ก็เป็น ขาวล้วน นะครับ เอามารีวิวกัน ส่วนเรื่องของสเปคหรือคุณสมบัติอะไรคงจะ ได้เห็นจากตาม ช่องต่างๆ แล้วก็ ทางเพจต่างๆ พอสมควรแล้วก็คงจะไม่พูดถึงนอกจาก ความรู้สึกที่เมื่อโฟมมันหนาขึ้น การวิ่งช้าเนี่ย จะทำได้ดีขึ้นได้ดีกว่าเพราะผมเป็นคนวิ่งช้าอยู่แล้ว นะครับ การวิ่งช้าความมั่นคง ค่อนข้างดีกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ แต่ในส่วนของความดีดเด้ง ความแน่นเนี่ย ผมว่าเจ้าตัวหนึ่งตัวสอง จะทำได้ดีกว่านะครับ อ่า ตัวนี้ผมไม่มั่นใจว่า ถ้าวิ่ง ในระยะไกลขึ้นเนี่ย จะมีปัญหาหรือเปล่า เพราะว่า เจ้าตัวหนึ่งตัวสองถ้าผมจบมาราธอนมาได้ก็ เคาะได้ไปเรื่อยๆนะครับ โฟมไม่ยวบแต่ตัวนี้เนื่องจากโฟมหนาขึ้นอันนี้ไม่มั่นใจจริงๆ เพราะว่า ยังไม่เคยเอาไปลองระยะไกลกว่าสิบกิโล นะครับ แต่เชื่อว่าน่าจะทำได้ดีเพราะเป็น คุณสมบัติที่ โฟมได้พัฒนาไว้ได้ดีกว่าเดิม นะครับ อันนี้ก็ต้องชื่นชม ในเรื่องของการออกแบบด้วยและการพัฒนาตัวโฟม นะครับ คงจะรีวิวสั้นๆนะครับ ก้าวได้อย่างมั่นคง นะครับ เด้งนุ่ม ตาม คุณสมบัติเดิมๆของมัน แล้วก็ ในส่วนของ การ support นั้นค่อนข้างดีนะครับ ทำความเร็วได้เมื่อสักครู่ลอง ทำความเร็วไประยะหนึ่งก็ ดีดเด้งตาม คุณลักษณะเดิมของมัน นะครับทำได้ดีขึ้นกว่าเดิม นะครับ นุ่ม นุ่มกว่าเดิมเยอะ วิ่งช้าๆก็ไปได้แบบสบายๆ นักวิ่งมือใหม่ใช้คาร์บอนตัวแรกตัวนี้ก็เหมาะ นะครับ แล้วก็ ในส่วนของ เอ่ แรงดีดเด้งอันนี้ อันนี้ก็ยังยังคงเดิมแต่ไม่มั่นใจว่าในระยะวิ่งระยะไกลมันจะมันจะ ได้เท่าตัวเดิมไหมแต่ เขาสร้างมาเพื่อพัฒนาให้ขึ้นมันก็คงจะดีขึ้น ว่าเดี๋ยวถ้ามีเวลาได้ลองได้ไปลงงาน ได้ไปลองรันยาวๆก็คงจะ เอามาคอมเมนต์ไว้มาคอมเมนต์เพิ่มในคลิป นะครับสำหรับวันนี้ก็ คงจะรีวิวสั้นๆไว้แค่นี้จากความรู้สึกคนวิ่งช้าแล้วก็ เพิ่งได้ลองใช้แบบจริงๆจังๆเป็นครั้งแรกระยะใช้มาแล้วประมาณ สี่สิบกิโลนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไว้แค่นี้ครับแดดมืด เริ่มมืดและแดดลงแล้วนะครับ สวัสดีครับ